สบายดีป่าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ
เรื่องค่อยดี
ทั้งในประเทศต่างประเทศทั่วโลกมื้อนี้ก็ มาเลี้ยงควายอีกแล้วกับน้องแคนคือเก่าพี่น้อง น้องแคนมาอยู่นำเนาะ
แล้วก็มาอยู่
น้องก็มาอยู่รอบสอง
มามาอยู่จักมือแล้ว สองสามมือเลยเนาะ
อืมสามสี่มือนี่สี่มือห้ามือละ สี่ห้ามือแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาเลี้ยงควายอยู่หน้าไอ้เติ้นคือเก่าเนาะ ลงมารอเบิ่งข่าวพร้อมทั้งหน้าออกและทั้งนี้ออกหรือยังเนาะ กับน้องแคนคนขยัน มานำกันสองคน ขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนเนาะที่ว่าคู่หูต่างวัย
มันจะเข้าป่าที่ประสาท
มักแห้งว่าซั่นคู่หูต่างวัย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ สุผู้สุคนเนาะที่มัก ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe กดมากระดิ่งเนาะทั้งช่องเขยหล่าแล้วก็ช่องน้องแคน น้องแคนก็มีช่องเลยเนาะ ฝากเบิ่งฝากชมหน่อยเด้อ ฝากไหมแคน
ฝากเบิ่งฝากส้มช่องน้องแคนนี่เด้อป่าลุง
อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจหลานเด้อ ป้าลุงพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ กำลังเฮ็ดช่อง ของเช้านี้คนติดตามเจ็ด เจ็ดห้าสี่ ตอนนี้
จะได้เฮ็ดหาสิ
เจ็ดร้อยห้าสิบสี่เฮ้ย แต่ตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะน่าสิ
บ่ฮอดพันครับเนาะ
น่าสิเพิ่มขึ้น หลายเติบแล้วแหละเนาะ น่าสิแม่นเป็นพันหรือบ่จัก
บ่
ยังบ่ฮอดบ่
ให้กระซับอยู่
จักแล้ว
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่เท่าใด
เลขเก้า เก้า เก้าเก้าร้อย
มาฮอดแล้วไปไปเข้ามาไวๆ มันสิไปกินข้าว โอ้มาบัดนี้น้ำเต็มเลย นะนะนะ เดี๋ยวหาฝูควายไปก่อนพี่น้องเนาะ เมื่อไรยังเว้ากันใหม่เนาะ ตอนแลงก็มาเลี้ยงควายพี่น้อง หญ้าก็พอได้เล็มอยู่ควายก็ได้ เออมาโลดบัดนี้ปะแถวนี้แหละ เอาหมากอันนี้ตัวนี้
สบายดีป่ะลุง
เอาหมากอันนี้ตัวนี้ เอากินสองอันขมขม เขาต้องเอาใจมันออกเนาะ
โดย
ขมขนาดเลย
โอ้บางหนังมีแต่หมดดินดิน
มีแต่หมดบ่ ใครแต่มันบ่แดดมื้อนี้เนาะ โอ้ เดี๋ยวไปทางใดก็เขียวคักขนาดเลย
ซื้อสารมาผู้ค่ะกลัวเนาะ
อันโตก็บ่ถือซะ โตเลยบ่ถือมาปูไง
โม่ลืมขี่ตัวสีลงมา
อืม
ถือสะอาดลงมาเลย
ขี่รถถีบ
โอ้ย
โอ้ขี่รถถีบอะไร พอดีแล้วควายชนรถถีบมุน <laughs> ยิ้มเปื่อยเปื่อย ดีใจยัง
ดีใจ
ดีใจลงมาได้มาเลี้ยงควายบ่ อืมคนมักเลี้ยงควายพี่น้องเลย เพิ่นดีใจแฮงขนาดได้มาเลี้ยงควาย บ่าวแคนเพิ่น จักปีเลยโตนะแคนว่านะเก้าปีบ่หรือสิบปี จักปี
สิบ
สิบปีบ่ สิบปีแล้วพี่น้อง สิบปีเขาโรงเรียนปสาม แม่น
สิบปีนะปห้า
อ๋อสิ
เก้าปีปสี่
อ๋อโตคือปสามซะ ใกล้สิฮอดห่อข้าวประดับประดินแล้วพี่น้อง
หัวเขาประดับดิน
ยังอีกสองสามมื้อมื้อแลงก็สิชวนน้องแคนไปใส่เบ็ดกบ จักสิได้บ่ได้เนาะช่วงนี้ฝนตกเนาะ อิหยังมา
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> อิหยังย่างในป่าเขาบ่หมาเจ้าของก็บ่จัก
เรียวหนุก
ตก โอ้โหนกมันสิย่างปานนั้นมันก็ ใหญ่เกินเลย มันก็ใหญ่โพดแล้วคันปานน่ะ เขา ไอ้เติ้นก็ออกมาแล้วพี่น้องเขาน้องเติ้นก็ออกมาแล้วผู้ ดำสุดเลยผู้ผู้เฮาเลี้ยวแต่พี่น่ะเห็นมันดำๆนะแม่นพี่น้องมันออกมาแล้ว อันนั้นแหละของน้องเติ้นพี่ เดี๋ยวจักหน่อยเขยหล่าสิพาไปเลาะเบิ่งเนาะ ว่ามันงามส่ำใด
เราไม่ได้ไปนะ
เออโตน่ะบ่ได้ไปแล้วโตเบิ่งควายตัวนี้ควายบ่ได้ผูกตัวหนึ่ง พอสิไปเฮ็ดหยังพอดีมันสิกินข้าวปลาแทก ทั้งปลาแทกก็ม่านแล้วแหละสงสัยพี่งามคือกัน แต่ของเพิ่นยังบ่ทันได้ออกเพิ่นดำนำหลังเฮา ของเฮานี่ออกคู่ให้แล้วสงสัยเบิ่งแน่นะ แต่มันยังบ่ทันออกลายทั้งเทิงนี่ พี่
ตัวควายกินนี่ก็โป่งขึ้นมาแล้ว
แม่นผู้ควายกินนี่ก็ ผู้ควายกินนี่ก็ออกแล้วนี่ คันแม่นมันมากินตอนม่านโลดบ่ได้ฮอดเขาเนาะแคน
เสียหายเลย
แม่น
อุตส่าห์นุ่มลง
อืมปานนั้นประวัติ คิดว่าอิหยังซะ สานมลง ควายก็ผูกไว้ปล่อยตัวเดียวเนาะ คันปล่อยแล้วมันสอดลอดลัดบ่แพ้ มาข่อยสิไปเลาะเบิ่งเด้อนั่นเด้อ ไปเลาะเบิ่งเขาก่อนพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งเขา น้องเติ้นก่อนเนาะ ผู้ทางมันออกพู้นแหละทางนี้ก็ออกอยู่แต่ยังบ่หลาย กำลังเริ่มออกทางนี้ ทางพุ่นออกแบบว่า เต็มที่เลย ห่วงใหญ่ส่ำใดไปเบิ่งก่อนพี่น้อง เออข้าวปลาแทกนี่ยังเป็นกีบก้าอยู่ นี่ กำลังกำลังสิกลมข้าวปลาแทกนี่ เพิ่นทำนำหลังเฮากำลังสิกลม ส่วนของเฮานี่ ออกแต่ออกช่วงนี้โอ้เสียหายพี่น้องเบิ่งนี่ ฝนตกห่ำเลยอัน มันเป็นข้าวลีบนะเห็นบ่ เสียหายหลายเด้อผู้ ผู้เบิ่งนี่ ผู้ ซ้ำว่าลีบอยู่คู่อันห่วง บ่ได้ดีเด้อพี่น้องเอ้ยเขาเขาออกแล้วฝนตกใส่นี่มึงนี่ เสียหายหลายผู้ คันสิห้ามก็ห้ามบ่ได้ตกคู่มือ ห้ามบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตกคู่มือคู่เว้นฝนก็ได้ ผู้ โอ้ยเลี้ยวให้นี่แฮงกระเตก ข้าวจุนพูนอยู่ฝนถือ โอ้ยลุบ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  ลงทุนไปหลาย ข้าวผัดบ่ได้เต็ม ผักเต็มหน่วยย้อนผล ผลเฮ็ดเส้นเนาะ พอแล้วเด้อฝนเด้อ โอ้ยเบิ่งนี่ พี่น้องเสียหายอะไรนี่ โอ้ย ขาวจนพ้นเลยนี่ รีบ แต่เด้เข้ารถ เพราะว่างามอยู่ โอ้เสียหายขนาดเลย เสียหายหนักเสียหายหนัก เจอฝนเฮ็ดเส้น ตกอยู่หมดมื้อหมดเว็นตกอยู่คู่มื้อ มื้อนี้ก็ครึ้มอยู่หมดมื้อ มื้อเช้านี้ก็ตก มันก็ลุบแล้วเนี่ยนี่ ผู้มันออกนี่ แม่นพี่น้องข้าวเฮา ตัวที่เลี้ยวไปให้มันออกนะของเขาเจ้าก็ออกหลายคือกันพวก แต่มันยังบางแน่ ของเฮามันออกหนากว่าเพราะว่าเฮาดำก่อนเขาเจ้าเนาะ ของเขยหล่านี่ออกหนากว่า เพราะว่าดำก่อน ดำก่อนก็เลยออกหนานี่ ข้าวเตี้ยดำพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าข้าวเตี้ยดำนี่ แต่ก็บ่ได้เตี้ยปานใด แต่ชื่อว่าข้าวเตี้ยดำเม็ดก็สิ เวลาออกตอนแรกก็สีดำๆเห็นบ่ พี่น้องมันก็สิเป็นเม็ดดำๆเนาะ เป็นข้าวเหนียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อข้าวเหนียวเนาะ บ้านเฮานี่นิยมใส่ข้าวเหนียวกัน ออกมาแบบนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้เกี่ยวพี่น้อง บางทีบ่ฮอดเดือนซ้ำคันได้ออกมานะ แป๊บเดียวก็สุก คันว่าได้ออกมาเลย ไวคือหยังนี่เด้พี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวได้เฮ็ดนา แป๊บเดียวเกี่ยวข้าวแล้วเฮ็ดนาแล้วแป๊บเดียวเฮ็ดนาอีกแล้ว ออกคู่ไร่ แต่ยังบ่ได้ออกหมด แต่ว่าออกคู่ไร่แหละ อีกอาทิตย์หนึ่ง มาเบิ่งบัดนี้ น่าสิออกคู่กกคู่กอ เพราะว่าตอนนี้ย้ายหมดแล้วออกอยู่คู่ไร่แล้ว คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี